갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었 지.
สภาพก็หัวยุ่งๆหน่อยนะคะ
첫 눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
เดี๋ยวเดินหาอะไรทานก่อน หิวมากเลย จากกรุงเทพนะคะ ขับมาแค่หกชั่วโมงเองอะ เวลานี้น่ากินร้านนี้น่ากินร้านนี้น่ากิน โอ้ยร้านนี้ก็น่ากินร้านนี้ก็น่ากินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ ที่ตลาดไนท์บาซ่า ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ จะบอกว่าของกินเพียบเลย วันนี้เราพักอยู่ในอ่าโซนในเมืองนะคะ ย่านในเมือง โอ้
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만
อันนี้คือข้าวจี่นะคะ เอาอันหนึ่ง อันเท่าไหร่ เอาอันหนึ่ง
두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다.